โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่ดีงามและสง่างาม โขนเป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนง และโขนก็เป็นนาฏกรรมที่ผู้แสดงต้องแสดงออกถึงท่าทางที่ดูแล้วเข้าใจได้ถึงความหมายที่ต้องการสื่อออกมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือการเต้น แต่ต้องบอกว่าในยุคนี้ค่อนข้างหาดูได้ยากค่ะ และเด็กรุ่นใหม่ก็ให้ความสนใจให้ความสำคัญน้อยลง แต่ก็มีการเปิดกว้างให้ได้เรียนรู้นาฏกรรมที่เรียกว่าโขน โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ และตอนนี้ก็ได้รับความสนใจจากเด็กๆกว่า สามร้อย ชีวิต ทั้งเด็กไทยและเด็กต่างชาติที่เข้ามาเรียนรู้ น้องเบนจามินตาดี เด็กแลกเปลี่ยนชาวแคนาดาคนนี้ คือคนกล้าท้าชนของเราค่ะ เพราะเธอบอกว่าเรียนโขนเป็นเรื่องที่ยาก แต่ก็ท้าทายให้ทำในสิ่งที่ดีงามของไทยค่ะ
สถาบันคึกฤทธิ์ได้จัดการแสดงโขนกลางแจ้งขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา นักแสดงโขนส่วนใหญ่จะเป็นเด็กๆในชุมชนใกล้เคียงมูลนิธิคึกฤทธิ์และเด็กจากทั่วประเทศที่สมัครเข้าร่วมแสดงในครั้งนี้ นอกจากเด็กไทยแล้วยังมีเด็กต่างชาติที่ขึ้นแสดงด้วย น้องเบนจามินตาดี เป็นเด็กแลกเปลี่ยนชาวแคนาดาที่สนใจศิลปะการแสดงโขนเป็นอย่างมาก จากการได้เรียนในชั้นเรียน พอกลับไปแคนาดาแล้ว น้องเบนจามินต้องทำงานเก็บเงินเอง เพื่อกลับมาเรียนโขนอย่างจริงจังที่เมืองไทย
ครั้งแรกเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยครับแล้วก็ได้เรียนโขนที่ที่นั่นประมาณหนึ่งปีครับ แล้วก็ได้มาอยู่ที่กรุงเทพ อ่าก็ตอนนี้ครบหนึ่งปีแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ เรียนโขน ครั้งแรกนะผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งใจครับ มีมีครูบอกว่าเบนจามินถ้ามาอยู่เมืองไทยต้องรู้จักวัฒนธรรมไทยด้วยครับ ผมก็สนใจเรียนอะไรที่อาจารย์อยากให้เรียนผม ผมก็ อันแรกเขาพูดว่าเบนจามินไปเรียนระนาดก็ได้ ไปเรียนดนตรีไทย ไปเรียนรำละครอะไรก็ได้ ผมก็เห็นโขน ผมก็ถูกใจเลย ผมก็ ผมผมอยากอยากเรียนอันนี้ครับ <laughs> ตอนนั้นก็เห็นพี่ๆน้องๆและเขาเต้นเสาเขาไม่ได้ไม่ได้แต่งชุดโขนยังไม่ได้เห็นแสดงโขนยังไม่รู้จักอะไรครับ
เพราะอะไรคะตอนนั้น
แต่เห็นแล้วก็มันรู้สึกเหมือน โอ้ยดูมันเท่มันอยากได้อยากอยากเล่นเหมือนกันนะครับเขาเขาให้เขาให้ฝึกพื้นฐานเลยเขาบอกว่าเบนจามินตัวเตี้ย แล้วก็เห็นลีลาเขามันเอาเบนจามินเป็นลิง แน่นอนไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นยักษ์เขาเป็นลิง แล้วก็ได้เรียนเมธาลิง แล้วก็ ไปเรื่อยๆก็ได้แสดงโขนเลยครับ
ครูต้อยจตุพรรัตนวราหะ ศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาขาศิลปะการแสดงโขน เป็นผู้ฝึกสอนให้กับเด็กๆที่มาเรียนศิลปะการแสดง ครูต้อยยังเป็นผู้ที่ให้โอกาสกับน้องเบนจามิน ในการขึ้นแสดงโขนกลางแจ้งที่ผ่านมาด้วย เพราะมองเห็นว่าน้องเบนจามินมีความสามารถ และอยากให้เป็นตัวอย่างให้กับเด็กไทย ได้หันมาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทย
คือ เราไปดูถูกเขาไว้ใจใจนะ ฝรั่งมันจะรับมาเต้นอะไรได้วะมันคิดนะมันมีความคิดนั้น แต่เวลาเขาลงมือลงมือสอบปั๊บผมตกใจเลยบอกโอ้ เฮ้ยมัน มันเต้นดี กว่าเด็กของเราอีกฮะนะ จะขออยู่อยากมาเรียนที่นี่ไหม เรียนพิเศษที่นี่ไหมวันอาทิตย์ นะมาเรียนที่นี่แล้วก็บอกเขาตรงๆว่าที่ให้อยู่มาเรียนที่นี่เนี่ย ต้องการอยากให้เด็กพวกนี้ เห็นว่าฝรั่งเขาอยากให้ความสนใจเรื่องศิลปวัฒนธรรมไทยนะเขาก็มาเรียน บอกครูประสิทธิ์ จับเล่นโขนด้วย นะอย่างน้อยให้คนนี่รู้ว่า เขาเล่นได้อะไรได้อย่างนี้นะ เขาก็ดีใจเขาได้เล่นเขาดีใจมาขอบคุณผมว่า ขอบคุณครูมากเลยที่ให้ผมมาเล่นเนี่ยแล้วคิดว่าต่อไปเนี่ย เขาจะดังพอสมควรนะแล้วผมจะส่งเสริมให้เขาเล่นนู่นเล่นนี่ตลอดให้เขาเห็นนะฮะว่า ฝรั่งเนี่ย มาเล่นของเราได้
จากการเปิดสอนฟรีมากว่า สาม ปีของมูลนิธิคึกฤทธิ์ ตอนนี้มีนักเรียนที่สนใจเรียนศิลปะการแสดงในสถาบันคึกฤทธิ์กว่า สามร้อย คน มีตั้งแต่เด็กๆจนถึงวัยทำงาน ซึ่งเบนจามินเองก็เป็นหนึ่งคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกได้กว่า หนึ่ง ปีแล้ว ด้วยภาษาและการเรียนที่เป็นอุปสรรคสำคัญในการสื่อสาร ทำให้เบนจามินต้องขยันกว่าเพื่อนๆหลายเท่า แม้จะเหนื่อย แต่เขาไม่เคยคิดที่จะหยุดเรียน
ไม่ไม่ได้คิดนะแบบชอบจริงๆแล้วก็อยากเรียนแล้วก็สนใจเรียนภาษาไทยให้เข้าใจตอนแสดงตอนซ้อมโขนก็ครูจะพูดว่ามันต้องย่อต้องเอ่อรำวงต้องต้องรู้ทุกคำเนี่ยคืออะไรแล้วก็ มัน ก็ ครูทุกคนก็ใจดีนะครับแล้วนักเรียนทุกคนพี่ๆน้องๆและครูก็ช่วยผมให้รู้ว่าภาษาไทยคืออะไรแล้วก็ให้แปลเอ่อราชาศัพท์อ่ากระบี่สีแปลว่าอะไรเขาแปลว่าลิงเราต้องรู้อะไรเขาต้องจำไว้ก็ต่อไปก็จะได้แสดงแบบนี้ครับทุกคนมัน ในกลุ่มโขนในกลุ่มนาฏศิลป์ไทยคนมันครอบครัวนะทุกคนช่วยกัน ใจดีจริงๆนะเอาผมก็สนใจแล้วอยากรู้อยากรู้โขนมากขึ้น ผมก็อยากศึกษาอยากรู้อยากได้แสดงโขนอยากได้แบบนี้นะครับผมก็ คิดว่า ยากจริงๆแต่มีความสุขแล้วก็ได้เล่นได้ศึกษาได้ครับ
ด้วยกำลังใจจากเพื่อน ครู และพ่อแม่ที่เข้าใจ ทำให้เขากล้าที่จะมาอยู่เมืองไทย ได้ฝึกการแสดงจนถึงวันที่ได้ขึ้นแสดงร่วมกับเพื่อนๆ
พ่อกับแม่ใช่ไหมครับหรือเพื่อนมันทุกคนก็งงอะ <laughs> ทุกคนไม่เข้าใจว่ามันเบนจามินจะมาอยู่เมืองไทยเพราะอะไร มันเอาเบนจามินไปเต้นโขนแล้วก็ดูวิดีโอแล้วก็งงนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจแต่พ่อแม่นะภูมิใจเขาพูดว่าถ้าเบนจามินมีความสุขก็ให้ไปอยู่เมืองไทยได้มันไม่มีปัญหา พอดีก็เดือนหน้าพ่อกับแม่จะมาเที่ยวเมืองไทยครับก็จะได้ไปดูขุนสมเด็จด้วยครับก็จะได้ไปดูโขนเป็นอย่างไรจริงๆคิดว่าโชคดีที่สุดนะครับผม เคยฝันว่าอาจารย์มีโอกาสในชีวิตจะได้เจอประเทศจะได้แสดงสำหรับเขาครับแต่ไม่คิดว่าจะได้จริงๆผมคิดว่าเป็นความฝันอันเดียว มัน ไม่รู้รู้สึกรู้สึก ภูมิใจดีใจมากครับ
เบนจามินอยากจะเป็นครูสอนน้องๆ เพื่อนๆ หรือคนที่อยากจะเรียน ซึ่งเป็นชาวต่างชาติ จะได้สื่อสารกันอย่างเข้าใจ ต่อไปหากเปิดเสรีอาเซียนจริงๆ น้องเบนจามินก็อยากจะเป็นผู้ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมไทย ให้คนต่างชาติได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
ก็ถ้าได้เป็น อาจจะได้เป็นครูครับอาจจะได้ช่วยครูโขนสอนโขนสำหรับคนต่างชาติคนที่มีพูดภาษาไทยไม่ได้ครับอาจจะได้อธิบายท่านี้คืออะไรต้องทำแบบนี้แล้วก็จะได้ช่วยครูโขนที่ยัง ที่มัน ที่อยู่ในเอเชียนแล้วนี่จะเป็นอินเตอร์แล้วจะได้ช่วยให้วัฒนธรรมไทยมันทุกคนจะได้รู้จักจะได้เข้าใจดีขึ้นผมก็อยากได้แบบนี้อยากช่วยครับ
น้องเบนจามินเป็นตัวอย่างของเยาวชนคนกล้าที่รักโขนและกล้าสืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไป แม้เขาจะไม่ใช่คนไทย